มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เตือน สี่สิบเก้า จังหวัดรับมือพายุฤดูร้อน ฝนถล่ม ลูกเห็บตก กทม.ก็โดนด้วยนะคะ กรมอุตุออกประกาศเตือน สาม ภาค เจอพายุฤดูร้อน พัดถล่มจนถึงวันที่ ห้า เมษายน ฝนฟ้าคะนอง ลมแรง บางแห่งลูกเห็บตก กทม.และปริมณฑลก็โดนด้วยค่ะ เมื่อวันที่ สาม เมษายนนะคะ นาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุวรรณ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา ออกประกาศ กรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อน บริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ มีผลกระทบจนถึงวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉบับที่ สิบเอ็ด ระบุนะคะว่า บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้กับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ค่ะ ในภาคเหนือนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางนะคะ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรง ที่อาจจะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรนะคะ ควรจะเตรียมความพร้อมป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหาย ที่อาจจะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยค่ะ จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้นะคะ ภาคเหนือนะคะ จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางนะคะ จังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ ลพบุรี ชัยนาท อ่างทอง สิงห์บุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานคร และก็ปริมณฑลค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราดค่ะ ทางนี้นะคะ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศลาว เวียดนาม และทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ ได้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้นะคะ เข้ามาปกคลุม ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกภาคกลาง แล้วก็ภาคเหนือตอนล่างค่ะ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะ ทำให้ประเทศไทยตอนบน มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ ประชาชนสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ